สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนรายการ Follow to See ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกุดแห่อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คนก็แบบ เยอะมากค่ะท่านผู้ชม คนมาเอาตัวเด็ดนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ทางวัดกับไฮตัวเลขแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหอน สิพาไปเบิ่งนะคะ ว่าตัวเลขเด็ดงวดเมื่อวันที่1มีนา2564นี่จะเป็นตัวใดนะคะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ เข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะตาม เข้ามาเลยจ้า ตอนนี้เขาก็เห็นอันป้ายแล้วนะคะ ป้ายที่เพิ่นเขียนเลขไว้นะคะ แล้วเขาสิพาไปเบิ่ง ว่าได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม แม่เขาได้ตัวไหนอ่ะ
ขอบัญชีก่อนเนาะ
เอาบ่บัญชีก็ได้เขามาวัดหาเพิ่นโลด ว่าจะมาถือมาหาวัดเพิ่นโลดไม่ค่อยง่าย
ตัวนี้แม่นบ่คะ อ๋อ นี่นะคะ ตัวเลขที่เขาได้ งวดเมื่อที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะคะ 754นะคะ
52พิมพ์00
แล้วก็52
00ไล่หอน52
เอาเหรอ 52แล้วก็00ใช่ไหมจะมีป้ายข้างบน
วิ่งไล่เอา
ไล่เอาเหรอ นี่นะเห็นปะ เนี่ย5200นะคะ แล้วก็754นะคะ 754แล้วก็จะมีตัวแรกหลายๆนะคะนี่คือ เบอร์โทรศัพท์กับบัญชีธนาคารนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกะ สามารถโอนเข้าเลขที่บัญชีวัดได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มีบ่ยาย
หยังบาทนี่682นี่แม่นหยัง
อันเลขที่บัญชี อันนี้บอที่เขาได้นี่เด้นี่เด้754นี่เด้
เออ
52แล้วก็00
00คือว่ามันลิขิตสีนี่เอา
มารู้กัน แต่เพิ่นเขียนไว้นี่นะ
เขียนถิ่มไว้อีหยังเพิ่น
เขียนพิมพ์ไว้ เท่ากับเบิ่งเอาคุณยายเขามาตัวใด
ลิขิตคนละสีเด้เนาะ
จ้า แต่เพิ่นเขียนไว้754แล้วก็52แล้วก็00นะคะ เลขเด็ดวัดกุดแห่งวดประจำวันที่1มีนา2564นะคะ ผู้ใดมากลับไปเป็นแนวทางอันซื้อหวยได้นะคะ ขอให้สนับสนุนรัฐบาลนะคะบ่สนับสนุนให้เล่นใต้ดินด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้ำจ้า โอเค ขอให้อัน พี่น้องที่ติดตาม โชคดีบัสบุทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม ใครชอบก็ไปเสี่ยงดวงได้นะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
เป็นแนวทางเฉยๆ
เป็นแนวทางให้ซื้อลอตเตอรี่นะแม่เนาะ